สวัสดีค่ะเด็กๆ สงสัยกันไหมคะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนเป็นสารอาหารได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
อาหารที่เรากินเข้าไปจะสามารถเปลี่ยนเป็นสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกายได้ จะต้องผ่านระบบในร่างกายที่มีชื่อว่าระบบย่อยอาหารค่ะ โดยอวัยวะในระบบย่อยอาหารแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันก็คือ ทางเดินอาหารและอวัยวะช่วยในการย่อยค่ะ ทางเดินอาหารคือทางที่อาหารผ่าน แสดงว่าอวัยวะเหล่านี้จะต้องเป็นรูหรือโพรงที่เชื่อมติดกันนะคะ อวัยวะแรกที่อาหารผ่านก็คือ ปาก ต่อมาที่หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ผ่านไปที่ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และออกจากร่างกายผ่านทางทวารหนักค่ะ อวัยวะช่วยในการย่อย อวัยวะเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นต่อมนะคะ อวัยวะแรกคือต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณช่องปาก อวัยวะที่2คือตับที่ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดี และอวัยวะสุดท้ายคือตับอ่อนค่ะ โดยอวัยวะเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อยค่ะ เรามาดูความหมายของการย่อยอาหารกันนะคะ การย่อยอาหารก็คือการทำให้โมเลกุลของอาหารที่มีขนาดใหญ่กลายเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กลงจนสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการย่อยอาหารภายในร่างกายของเราจะถูกแบ่งออกเป็น2รูปแบบด้วยกันก็คือ การย่อยเชิงกลกับการย่อยเชิงเคมีค่ะ ซึ่งการย่อยเชิงกลจะเป็นการใช้แรงในการย่อยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณช่องปากของเราที่มีฟันที่ช่วยในการขบหรือบดเคี้ยวนั่นเองค่ะ ส่วนการย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยที่ใช้น้ำย่อยเป็นหลักค่ะ โดยน้ำย่อยมีอยู่แทบจะทุกอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันเลยค่ะ อวัยวะแรกในระบบย่อยอาหารนั่นก็คือปาก บริเวณปากจะพบการย่อยทั้งหมด2รูปแบบ ทั้งการย่อยเชิงกล เพราะมีฟันช่วยในการบดเคี้ยว และการย่อยเชิงเคมี เพราะมีน้ำลายซึ่งเป็นน้ำย่อยชนิดหนึ่งค่ะ โดยน้ำลายจะถูกผลิตจากต่อมน้ำลายที่อยู่ในบริเวณช่องปากทั้งหมด3คู่ ภายในน้ำลายจะมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อย นั่นก็คือเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะไมเลสค่ะ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนี้จะพบได้ในพวกข้าว แป้ง เผือก มัน และก็น้ำตาลนะคะ ต่อจากปาก อาหารจะเคลื่อนตัวมายังท่อที่มีลักษณะกลวง และยาวประมาณ 25 เซนติเมตรค่ะ เราเรียกบริเวณนี้ว่าหลอดอาหารค่ะ โดยหลอดอาหารจะไม่ได้มีน้ำย่อยนะคะ เป็นแต่เพียงทางผ่านของอาหารลงไปสู่กระเพาะ โดยการเคลื่อนที่ของอาหารจะอาศัยการบีบและคลายตัวของกล้ามเนื้อค่ะ จากนั้นอาหารจะเคลื่อนตัวลงมายังกระเพาะอาหารค่ะ ซึ่งบริเวณกระเพาะอาหารจะย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน ซึ่งโปรตีนก็มักจะพบในเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ ถั่ว นม นะคะ โดยน้ำย่อยที่ถูกสร้างบริเวณนี้มีชื่อว่าเปปซินค่ะ ซึ่งเปปซินจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ และจะหลั่งตรงเวลา หากนักเรียนรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา แล้วมันจะย่อยอะไรล่ะ ก็จะย่อยผนังของกระเพาะเอง ทำให้เกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นเด็กๆควรทานข้าวให้ตรงเวลานะคะ แสดงว่าที่บริเวณกระเพาะอาหารเราจะพบทั้งการย่อยเชิงกล เพราะว่ากระเพาะอาหารเนี่ยมีการบีบตัวนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการย่อยเชิงเคมี เพราะมีน้ำย่อยที่มีชื่อว่าเปปซินนั่นเองค่ะ ต่อจากกระเพาะอาหาร อาหารจะเคลื่อนตัวลงมาสู่ลำไส้เล็ก ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อขดอยู่กลางช่องท้อง ซึ่งบริเวณลำไส้เล็กจะมีการย่อยและดูดซึมสารอาหารมากที่สุดเลยค่ะ โดยสารอาหารที่บริเวณลำไส้เล็กทำการย่อยและดูดซึม ก็จะได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมบริเวณลำไส้เล็กจึงย่อยอาหารได้มากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่าอาศัยน้ำย่อยจากอวัยวะช่วยในการย่อยอยู่2ตัวก็คือตับ กับตับอ่อนค่ะ โดยตับจะสร้างน้ำดีเก็บไว้ในถุงน้ำดี และมีท่อเชื่อม เปิดไปยังลำไส้เล็ก ซึ่งน้ำดีจะเป็นตัวตีให้ไขมันโมเลกุลใหญ่เนี่ยแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆค่ะ ทำให้น้ำย่อยสามารถเข้าทำปฏิกิริยาได้อย่างง่ายดายค่ะ และอีกหนึ่งอวัยวะนั่นก็คือตับอ่อน จะช่วยสร้างน้ำย่อยและเปิดมายังลำไส้เล็ก เพื่อทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และก็ไขมันค่ะ หลังจากที่ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยสารอาหารและดูดซึมสารอาหารต่างๆแล้ว กากอาหารที่ไม่สามารถย่อยและเอาประโยชน์จากมันได้ จะเคลื่อนตัวลงมาสู่ลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นข้อๆ ในทิศทางขึ้น ขวาง ลง พาดอยู่ที่กลางช่องท้องค่ะ หน้าที่หลักของลำไส้ใหญ่คือ ดูดซึมน้ำและแร่ธาตุค่ะ สุดท้ายบริเวณปลายสุดของลำไส้ใหญ่ คือทางออกของกากอาหาร เราเรียกบริเวณนี้ว่าทวารหนักค่ะ โดยทวารหนักจะเป็นทางออกสุดท้ายของกากอาหารที่เราเรียกกันว่าอุจจาระนั่นเอง